ช่วง108วาไรตี้ทำอะไรกันอยู่คะสวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีนะคะบอลค่ะ
สวัสดีวุ้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่โอนะคะแล้วก็บอลนั่นเองจริงรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าได้ข่าวมาช่วงนี้นะคะหลายคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ก็คืออุทกภัยประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่พี่โอกับบอลได้มีส่วนช่วยอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ อืม ครับคือตอนแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่เป็นคนชอบช่วยเหลือคนก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วบอลเองเขาก็ช่วยเหลือคนมาเยอะแต่บังเอิญเรามาเรียนคลาส
ใช่ใช่ อืม
SCBYP ด้วยกันนะเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วปรากฏว่าพอมาเรียนคลาสด้วยกันเสร็จปรากฏว่าน้ำท่วมที่อยุธยาพอดี
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่
ก็เลยเฮ้ยบอลมาทำอะไรด้วยกันดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยบอกว่ารวมตัวไปช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อยุธยา
อืม ก็เลยได้ชวนกันไปอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ได้รวม
ก็เลยรวมตัวกันใช่ฮะ ใช่
ใช่
ตัวกันนะคะแต่จริงๆได้ข่าวว่าอย่างพี่โอกับบอลเนี่ยก็เคยช่วยเหลือเหตุการณ์ต่างๆมาหลายครั้งแล้วนะคะอย่างยกตัวอย่างได้ไหมว่าพี่โอเคยทำอะไรมาบ้าง
ใช่ อืม อืม
เคยไปช่วยที่ไหนมาคะ
โอ้ก็ ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ท่วมที่โคราชใช่ไหมฮะตั้งแต่เดือนตุลาพี่ก็ไปโคราชมาแล้วก็ล่าสุดเข้ามาที่อยุธยาตรงนี้
อ๋อ ค่ะ อืม แล้วบอลล่ะเคยทำอะไรมาบ้า
นะ
<coughs> ก็ของบอลก็
ง
ไล่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีไปช่วยน้ำท่วมขอนแก่น
ค่ะ
มีช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่แล้วก็สุราษฎร์นคร
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมาตลอดแล้วก็เนี่ยล่าสุดก็ไปอยุธยา
อืม
อืม ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยลำบากขนาดไหน
ลำบากมากครับแล้วลำบากกว่าเดิมอีก
จริงป่ะคะ
คือทุกครั้งที่กลับไปอย่าง14วันผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
บอลกับผมเนี่ยก็ผลัดกันสลับกันไปอย่างผมเนี่ยไปประมาณ6ครั้งแล้วไปทุกครั้งเนี่ยน้ำสูงขึ้นกว่าเดิม
อ่า เหรอคะ อืม
นะล่าสุดที่ไปก็ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาอะได้ข้าวแต่เขาเนี่ยกินข้าวเปล่าแล้วมันไม่มีรสชาติเขาขอน้ำปลาหรือซีอิ๊วหน่อย
อืม อ๋ออันนี้ก็พอแล้วใช่ไหม
จะได้คลุกกับข้าวได้แต่หลังๆพอกลับไปข้าวเสร็จเขาบอกเขาขอ 2อย่างตอนนี้คือเขาขาดน้ำดื่ม
ค่ะ อืม อืม
อืม
เขาต้องตักน้ำที่ท่วมในคลองเนี่ย
ค่ะ
อืม
ขึ้นมาแล้วก็แกว่งสารส้ม แต่น้ำมันความที่มันสกปรกมากเขาต้องแกว่งสารส้มนานมากกับวุ้นกว่าจะสะอาดอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
เพราะนั่นน้ำดื่มอะน้ำดื่มคนเราวันหนึงกินตั้งหลายขวด
ใช
อืม
แล้วเขาติดอยู่ชั้นสองอ่ะเขาก็ลงมาทานไม่ได้ใช่ไหมฮะ
่ ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำก็เชี่ยวด้วย
แต่จริงๆแล้วนะคะ หลายคนอาจจะไม่เห็นภาพจริงๆเนี่ยพี่โอกับบอลเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอมาด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้
ใช่
อืม
ชมดูดีกว่านะคะ ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง ขอดูด้วยได้ไหม
นี่เลยวุ้นเดี๋ยวให้ดู นี่เลย
ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ที่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ผักไห่ครับ
นี่ อยุธยาคือ
ค่ะ
อยุธยา
นี่คือทุ่งข้าวนะทุ่งนานะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วน้ำท่วมจะดูเหมือนเป็นน้ำ
อืม
นี่น้ำไม่ใช่แม่น้ำเหรอเนี่ย
ทะเลเลยใช่ ไม่ฮะนี่คือ
ไม่ใช่แม่น้ำไม่ใช่
ทุ่งข้าวทุ่งนามาก่อน
จริงเหรอหมดเลยอ่ะ
เละหมดเลยมันดูอย่างนี้เหมือนทะเลเลยอ่ะ
Oh my god โอ้กำลังคิดอยู่ว่าแบบ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ
คลองอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่ายังมีถนนที่แบบสามารถไปได้
ใช่ตอนขาเข้าอ่ะน้ำยังพอเข้าได้
ไปได้ อ่าฮะ
ขากลับก็ประมาณครึ่งล้อแล้วอ่ะเออ
จริงว่า
ใช่ไม่ใช่
นี่ชั้นสองนะ
อันตรายอันตราย
นี่เขามิด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างแบบท่วมหมด
พื้นแล้ว คือ
ทั่ว
แล้ว
ใต้ถุนท่วมหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่นี่ชั้นสอง
no สูงมากเลยนะเนี่ย
คุณป้าน่ารักมากไม่มีฟันยิ้มตลอดเวลา
นี่อันนี้ก็คือระหว่างที่จะไปอีกอำเภอหนึ่งเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
ฮะ
คะ
ไปปุ๊บฝนตกหนักคือตอนแรกเนี่ยไปถึงเนี่ยแดดร้อนมาก
อืม
ใช่ไหมร้อนมากแล้วเหงื่อออกแบบเข้าตาก็แสบใช่ไหมวุ้นแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็เอ๊ะทำไมร้อนอย่างเงี้ยเราอยากมาช่วยเหลือคนปรากฏว่าเหมือนกับเป็นวันดีอ่ะเขารู้เรามาทำดีเรามาคิดดีทำดีฝนตกลงมาเลยนะแล้วตกแบบพอดีพอดีไม่หนักมากแล้วอากาศก็เย็น
อืม เออเออเออ ให้เย็นๆสบาย
เออแล้วเราก็เดินทางกลับไปเอาของบนบกแล้วก็มาแจกต่อได้อีก
ๆอืมดีจังเลยอ่ะ
เหมือนกับ
เหมือนแบบว่าพรสวรรค์เขา
เขารู้อ่ะ
อ่า
รู้ว่าแบบ
เออ
ใช่
ว่าต้องมาทำความดีมาช่วยเหลือจริงๆนะคะอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าจะมีภาพนิ่งด้วยใช่ไหมที่จะให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ ใช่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 
ที่เราไปช่วยชุมชนอิสลาม
อ่า
โอ้โหอันนี้มิดเลยเนี่ย
มีท่วมศาลพระภูมิเลย
อ่า
โอ้ฟัง เอาเราสูงมากเลยอ่ะตรงนี้ที่ไหนคะเนี่ย
อืม
อันนี้อยุธยาที่เดินทางไป
อยุธยาเหมือนกัน
ที่เดินทางระหว่างทางใช่
ผักไห่
ใช่
ไหมคะ
ใช่
แล้ววุ้นว่าบางหมู่บ้านเนี่ยอำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
อ๋อ
มีคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย 30%
ค่ะ ค่ะ
เป็นความรู้ใหม่มาก
อ่า
แล้วเราก็ทำการบ้านก่อนไป
ค่ะ
ใช่
เราก็แยกมาม่าหมูสับไว้
โอเค
อีกตำบลหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
ก็ทำการบ้านก่อนไปคือทำทั้งที่อยากทำให้ดีแล้วไปเดี๋ยวคนจะก็ว่าเราเปล่าๆอะไรเงี้ย
เออเออเออก็ดีนะ ใช่ใช่ ก็น่าจะให้ทั่วถึงทุกคนอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าก็มีแบบคนหลายเชื้อชาติด้วย
ใช่ใช่ใช่ คนแย่งน้ำกันเยอะมาก
หลายคนที่ยังไม่รู้ว่าช่องทางไหนบ้างที่บริจาคเนี่ยพี่โอกับบอลก็มีช่องทางเหมือนกันที่สามารถแบบ
ใช่
ครับ
ว่าติดต่อมาบริจาคของได้ที่ไหนคะ
ครับ
ครับ
ติดต่อทาง Facebook ก็แล้วกัน Facebook
เฟซบุ๊ก
ได้ค่ะ
อะอย่างโอสุวัฒโนดมก็เข้ามาทาง Facebook ได้
เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
อืมอันนี้
แล้วอย่าเราเน้นนะฮะเราไม่รับเงิน
ไม่รับเงิน
ฮะ
เรารับของนะฮะแล้วเราจะ
เลย ค่ะ
make sure แล้วว่าของของทุกคนที่ให้เราเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนี่ยไ
ใช่
อืม
ปถึงผู้ประสบภัยจริง
พี่โอกับบอลนะคะฝากอะไรถึงชาวไทยนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยควรจะคิดยังไงและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ยังไงคะ
ๆอืม คือก็อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก็แล้วกันคือเราเป็นคนไทยด้วยกันนะเนาะ
ค่ะ
เรามีแค่70 ล้านคนเอง
ค่ะ
นะน้ำท่วมครั้งเนี่ยถ้าคนไทยไม่ช่วยเหลือกันใครจะมาช่วยเหลือเรา
อืม
เอาเวลาตรงเนี้ยมารวมจิตใจกันให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วเอาเวลาเนี่ยมาช่วยกันคิดซิว่า
ค่ะ ค่ะ
จะไปหาทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันยังไง
ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะคนไทยมีกันอยู่แค่เนี้ยวุ้น
ถูกต้อง นะคะแล้วบอลล่ะคะ
สำหรับบอลก็หลักๆก็พี่โอ๋คงพูดไปเยอะแล้วนะฮะแต่สำหรับบอลมันคิดว่าผู้ชมทางบ้านถ้ามีโอกาสก็เจียด รายได้ของท่านทักส่วนหนึ่งมาช่วยสังคมบ้างอะไรเงี้ย
คือ
ค่ะคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
ช่วยช่องทางไหนก็ได้นะจริงๆคืออย่ามองว่าแบบว่าใครเออ
ใช่ครับ ไม่ต้องมาทางเราก็ได้หรือว่าไปทาง channel
ใช่ขอ
หลายๆหน่วยงาน
อื่นก็ได้ใช่
มีช่องทางเยอะแยะขอให้มีจิตใจอยากจะช่วยเราเป็นแค่
ค่ะ ส่วนหนึ่ง
ส่วนใช่
ส่วนหนึ่งแค่คนสองคนที่อยากจะทำอะไรให้กับ
ทำอะไรดีๆค่ะ
พี่น้องคนไทยเลยเห็นคนเดือดร้อนอ่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลายคนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหาช่องทางในการช่วยเหลืออยู่นะคะอาจจะไปทางพี่โอทาง Facebook ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้หรือว่าจะมีอีกหลายๆหน่วยงานอย่างที่เขา
อืม
ครับ
บอกว่ารับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอมารวมตัวกันก็สามารถช่วยหลายๆครอบครัวได้เยอะมากๆเลยนะคะในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งพี่โอและบอลมากๆเลยนะ
อืม อืม
ครับผม
คะที่มาแชร์ประสบการณ์ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และก็ชาวไทยด้วยกันแบบนี้นะคะ
ครับผม
และหวังว่าพวกเราเนี่ยนะคะที่ฟังวันนี้นะคะก็คงจะเริ่มมีใจที่อยากจะ
อืม
รักเมืองไทยรัก
ครับ
ครับ
ประเทศไทยและอยากให้เมืองไทยกลับมาสงบสุขเหมือนเดิม
สามัคคี ช่วยเหลือกัน
นะคะ
ครับ
อืม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะเจอ
ครับ
ได้ขอบคุณ
กันสวัสดี
ครับ
มากๆนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ